กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราจะมาเอาลึกจัดนะฮะอาวุธสามดาวของตัวละครอย่างโกลิบาสนะฮะกดกัดก่อนปริดปริด <laughs> อะไรกันไม่รู้เนาะนี่ฮะสำหรับความสามารถนะฮะแล้วก็หน้าตาของนี่ครับอาวุธสามดาวฮะเป็นกดกัดก่อนพุ่งออกไปแล้วก็โหติดทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะถือว่าโหดจัดๆแต่เราเตรียมไว้เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยสี่สิบใบจะเอาสองอาวุธเน้นๆสิบใบแรกออกมาฮะได้สองเศษครับของเศษโกริบาสและมาอีกสามเศษฮะเป็นห้าเศษโอ้โหขอให้ได้เยอะๆครับผมจะได้เอาที่เหลือนะฮะในการการันตีนะครับไปเอาเศษของโกริบาสนั่นเองหรือว่าประสานเป็นเศษม่วงครับผมไปกันต่อครับผมโหยาวๆไปได้อีกหนึ่งเศษถือว่าน้อยมากนะกดไปอีกเจ็ดใบครับได้ขึ้นมาอีกสามเศษสำหรับอาวุธสามดาวของโกริบาสไปกันต่อครับได้มาสองเศษนะฮะของเศษโกริบาสแล้วก็อาวุธนะครับเรียบร้อยฮะการันตีแปดรอบกดไปเน้นๆเจ็ดสิบใบครับรับของรางวัลมาก่อนระเบิดกัดก่อนโอ้โห นะฮะเป็นกดกัดก่อนที่เขียวอือ <laughs> เขียวสนิทนะฮะแล้วก็แรงมากๆอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราสุ่มทั้งหมดสองอาวุธแล้วก็เอาไปอัพกันผมคิดว่าค่าพลังต้องเพิ่มอย่างแน่นอนไปครับสำหรับแปดใบแรกดูสิว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับรางวัลต่างๆนะก็จะมีประมาณนี้อย่างที่ผมได้มากที่สุดก็คือเศษม่วงนะครับผมรางวัลลำดับก็ตามนี้เลยนะครับ อยากได้เศษม่วงเยอะๆจังเลยโอเคกดต่อครับเปิดไปฮะแปดใบแรกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมได้มาสองอย่างครับผมแล้วก็ได้มาอีกอย่างเดียวนะครับในส่วนของระเบิดกัดกร่อนไปกันต่อครับระเบิดกัดกร่อนต่อเนื่องได้แค่เศษเดียวถือว่าน้อยมากๆยังไงต่อฮะโกลีบาสได้เศษมาอีกสามเศษถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมต่อเนื่องกันไปฮะได้มาอีกสองเศษสำหรับโกลีบาสของเรานะครับขึ้นห้าดาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ห้าดาวม่วงเท่านั้นนะครับผมที่จะทำให้โกลิบาสตัวนี้นะแข็งแกร่งขึ้นมากๆและเรียบร้อยครับการันตีครบครับรับรางวัลในครั้งนี้ครบเรียบร้อยไปกดรับต่อได้มาสิบห้าเศษครับเปิดมาฮะคอแล้วกดไปครับ คออะไรสีส้มแล้วเศษมาเรียบร้อยครับกบกล่องสุ่มนะฮะในนั้นจะมีให้เลือกนะครับทั้งเศษแล้วก็ในส่วนของอาวุธนั่นเองดังนั้นนะฮะใครที่กดนะครับเอาสองอันเน้นๆนะฮะผมบอกได้เลยว่าค่าพลังโจมตีนี่พุ่งสูงพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าค่อนข้างเปลืองทรัพยากรมากๆนะฮะอย่างน้อยเราต้องเตรียมไว้ประมาณ สามพัน แบงค์นะฮะหรือว่า สามหมื่น เพชรนั่นเองโอ้โห เปลืองจัดๆโอเคครับตอนนี้เรามียี่สิบสี่เศษจะรวมกันได้ทั้งหมดต้องห้าสิบเศษครับเดี๋ยวไปอีกยี่สิบหกอันกดไปเลยครับสำหรับระเบิดกัดก่อน และก็ประสานได้มาอีกหนึ่งอันเน้นๆครับเป็นสองอันแล้วเศษที่เหลือครับเราให้โกลิบานไปเลยครับผมดูซิสุ่มมาจะได้อะไรมั่ง ได้มาอุปกรณ์ส้มห้าสิบครับและเราก็ลุ้นเลยเฮ้ยปลาเทือนโอ้ เอช พี เอช พี เฮ้ยถือว่าดีมากๆครับผมสามารถเอาไปใช้ได้อีกแล้วโอ้โหป้องกันบล็อก <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลองทดสอบ damage กันก่อนนะครับผมสำหรับโกริบาสพลังโจมตีนะฮะหนึ่งล้านสองแสนนะครับ ดูซิว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับคืดกัดก่อนนะฮะก่อนที่จะอัพ ส่วนของอาวุธสามดาวนั่นเอง ลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวละครอย่างโกริบาสครับ เตรียมตัว ultimate skill เปิดไปฮะคืนกัดก่อนจับจับจับซัดเข้าไป สิบ ล้าน damage นะครับ ถือว่าค่อนข้างไม่แรงนะ เอาจริงๆเบามากนะครับผม ของคนอื่นแบบ ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านนะฮะแต่ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าเป็นอย่างไรเมื่ออัพขึ้น สาม ดาวนั่นเองครับสำหรับอาวุธ สาม ดาวนะฮะที่เราอัพนะครับต้องใช้นะฮะทั้งหมด สี่ ดาวนะครับผมในการอัพเปิดไปก่อนนี้พลังโจมตีนะฮะถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมมีโบนัสกัดก่อนอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะฮะสองร้อยห้าสิบ และกัดก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับถือว่าเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมไปอัพกันเลยอัพหนึ่งอันเตรียมตัวนะฮะเออหลังจากการเคลื่อนไหวนะฮะทำให้การสะท้อน damage กลับไป หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะกดไปครับเพิ่มไป แปดหมื่นหนึ่งพัน หูยถือว่าเยอะมากๆครับและอัพอีกหนึ่งอันครับโอ้โหแสนหกแม่เจ้า โคตรแรงโคตรแรงโคตรเถื่อน แรงจัดๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะจากค่าพลัง หนึ่งแสนสองหมื่น ครับขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น เพิ่มมาแสนกว่าเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมนะฮะยี่สิบสอง มาเป็น สี่สิบสอง และพลังโจมตีในครั้งนี้ ultimate skill ขึ้นกัดก่อนจะเท่าไหร่เตรียมตัวพ่นปิดปิดครับ ultimate skill ปั๊มปิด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  สิบเก้าล้าน damage ท่านผู้ชมเพิ่มเข้ามาเกือบครึ่งนะฮะโอ้โห ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเก้า เท่านะฮะเกือบหนึ่งเท่าเต็มๆโคตรแรงใครไม่เอานะฮะถือว่าพลาดมากๆนะครับสำหรับ อาวุธครั้งนี้นะฮะและเราไปลุยกันดีกว่านะฮะดูความถึกความเถื่อนความโหดนะครับของตัวละครโกลิบาสในครั้งนี้นะฮะที่อัพขึ้นอาวุธสามดาวดูซิว่าจะเป็นอย่างไรสามารถทำให้เราเลื่อนแชมป์ไปได้มากขนาดไหนนั่นเองครับผมสำหรับคนที่เราจะสู้ด้วยนะฮะนั่นก็คืออืมเจ็ดสิบล้านยังไม่เอาดีกว่าเอาคุณนายเบบี้ครับผมนี่นายเบบี้เก้าสิบสามเบบี้นะครับเดี๋ยวเราไปสู้กับคนนี้เลยดีกว่าจัดไปฮะเอา ให้หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ ultimate skill ใส่ตัวละครอย่างราชาทะเลโอ้โห เฮ้ยอะไรวะนั่นแม่ง spoil เฮ้ยเราชนะนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าเราชนะอย่างไงลำดับแสงของแฟดเปิดมาก่อนหนึ่งทีราชาทะเลครับต่อยเซามาใส่ราชาทะเลเข้าไปสี่สิบสามล้าน damage โอ้โหโคตรแรงเลือดผมแทบหายแล้วโกลิบายครับ ultimate skill เข้ามาสิบสามล้าน damage เน้นๆตามต่อเนื่องครับฝั่งเราฮะโดน ตะลุมบอลใส่มาใส่ไปใส่ไปใส่มาสวนกลับคืนมาสวนกลับคืนไปกันอยู่ครับสำหรับโกลิบาสขึ้นกันก่อนแล้วเมลชากาทักวันยักษ์สังหารที่เป็น skill เข้ามาสามล้านสี่แสนเฮ้ยไม่ใช่ สามจุดสี่ ล้าน และต่อเนื่องกันไปครับสำหรับฟีนิกซ์แมนฟีนิกซ์สตอมขวานยักษ์สังหารยังซ้ำต่อเนื่องครับสี่สิบสามล้าน damage โอ้โหแรงจัดๆแล้วราชาทะเลต่อยเข้ามาจังหวะนี้สี่สิบสามล้านเมล ราชาทะเลของผมหายเรียบร้อยเฮ้ยเอาอะไรไปชนะวะเนี่ยเปิดมาก็ตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับยังไม่ได้ออก skill กันเลยทีเดียวลำดับแสงที่เป็น skill เปิดมาครับสี่ล้าน damage เน้นๆแล้วยังไงต่อจังหวะนี้ ระเบิดกัดก่อนไปเรื่อยครับหมาเฝ้าบ้านแมนเด้งกระโดดซัดเข้าไปใส่ราชาบ้าหกสิบเอ็ดล้าน damage เดี่ยวเน้นๆถือว่าแรงมากๆหมาเหล็กจู่โจม Ranger อัดสวนกลับขึ้นมาสี่ล้าน damage เน้นๆแล้วโหระเบิดเข้าไปอีกสิบแปดล้าน damage ครับจากกัดก่อนพิษในครั้งนี้หมาเหล็กจู่โจมสวนกลับคืนไปสองล้านหกแสนจากฝั่งเรา เมลชากาโจมตีธรรมดาครับจังหวะนี้ยังไงต่อไปกันต่อครับโพลิบาโจมตีธรรมดาไปหนึ่งล้านสองแสน damage เน้นๆราชาโจมตีครับนรกกัดก่อนเข้ามาหนึ่งล้านสี่หนึ่งล้านเก้าแสนโอ้โหแล้วฝั่งเราเหลือสี่ตัวขวานยักษ์สังหารใน base skill เปิดมาฮะเจ็ดล้านเจ็ดแสนและตามต่อด้วย Phoenix Storm จังหวะนี้โฉมมาหนึ่งแสนแปดหมื่น damage โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำอย่างนี้จะไปสู้ได้ยังไงเฮ้ยผมชนะได้ยังไงวะเนี่ยผมอยากรู้ <laughs> ตามต่อด้วยครับลำดับแจกด้วย base skill เปิดมายี่สิบล้านเฮ้ยยี่สิบล้านหรือสองล้านว่ามองไม่ทันเหมือนกันนะครับหวานยักษ์สังหารที่เป็น skill ต่อเนื่องกันไปจากกลยุทธ์เลื่อยเย็นเข้าไป แปดแสนสามหมื่น Phoenix Storm ต่อเนื่องฮะฟีนิกซ์โฉบเข้ามา สามแสนห้าหมื่น damage หวานยักษ์สังหาร ultimate skill เปิดมาสิบสี่ล้าน damage สี่ target หายไปหนึ่งตัวแล้วฟีนิกซ์โฉบไปเรียบร้อยเหลือเพียงสองตัวสุดท้ายมาเลยจู่โจม ultimate skill เปิดมาฮะ เจ็ดแสนแปดหมื่น damage แล้วฝั่งเราครับเตรียมตัวสวยกลับคืนมามาเลขจู่โจมลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปสองล้านสามแสน damage ต่อเนื่องกันไปครับคืนกัดก่อนสวยกลับคืนมาจากโกลิบาสเข้ามาสิบสี่ สิบสี่ damage หลบหลีกปลอดภัยไว้ใจได้จริงๆครับสองตัวนี้ทั้งหมานะครับทั้งอัศวินกับเพื่อนและขวานยักษ์สังหารเปิดมา Phoenix Storm ตามต่ออีกสี่ damage เน้นๆแยบธรรมดามันทีหุ้ยหนึ่งล้านเก้าแสน damage ฟีนิกซ์ฝั่งเราครับโจมตีเอ้ยฟีนิกซ์ไฟครับสวยกลับคืนมาจากคุณเบบี้หมาเฝ้าบ้านแมงฝั่งเราครับเด้งกระโดดงับงับซัดเข้าไปหนึ่งทีใส่ตัวละครอย่างราชาทะเลเข้าไปห้าสิบล้านลงไปนอนกองกับพื้นโอ้โห damage รวมๆร้อยสิบกว่าล้านแน่ทำให้ราชาทะเลหงายเงือบไปเลยลำดับแสงที่เป็น skill สวยกลับคืนมาสองล้านหกแสนสาม target เน้นๆเด้ง damage พิเศษเข้าไปอีกสองล้านกว่าขวานยักษ์สังหารที่เป็น skill เปิดเข้าไปแล้วคืนชีพมาสองตัวแน่นอนครับฝั่งเราแล้วคุณเบบี้ก็สวยกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้ง สิบล้าน Phoenix Storm ซัดเข้ามาอีกสามแสนห้า หนึ่งล้านนะครับไม่ใช่สิบล้านโหสิบล้านก็แรงไปครับ ultimate skill เข้าไปสิบเจ็ดล้าน damage แล้วฟื้นคืนชีพกลับคืนมาสองตัวเน้นๆมาเหล็กจู่โจม ultimate skill เข้ามาสองล้านสี่แสนแล้วโกย โกยเธอโยมฮะ <laughs> ไม่ใช่ ultimate skill ครับจากโกลิบาสแล้วก็ตามต่อด้วยของราชาทะเล combo กันเป็น combo set ครับหมาเหล็กจู่โจมฝั่งเรา ultimate skill สวนกลับคืนไปสามล้านหนึ่งแสน damage เลือดค่อยๆทะลุทะลวงแน่นอนครับท่านผู้ชมอีกฝ่ายนะฮะติดพิษหกตัวเน้นๆราชาทะเลไล่ ultimate skill เปิดไปจาก passive หนึ่งล้านแปดแสนโกลิบาส ultimate skill ตามต่อยัดเข้าไปหนึ่งทีสิบแปดล้าน damage เน้นๆหกตัวแล้วระเบิดเด้งปั๊มเลือดค่อยๆเพิ่มครับโกลิบาสสวนกลับคืนมาบ้างเก้าล้านเก้าแสนนะครับจากคุณเบบี้และระเบิดสวนกลับคืนไปยี่สิบล้านราชาทะเลต่อยสวนกลับคืนมาบั๊มเข้ามายี่สิบเก้าล้าน damage แต่ ตัวละครราชาฝั่งเรานะครับยังยืนถึกอยู่ได้โจมตีธรรมดาฮะพายุจากปีกเปิดมาหนึ่งครั้งโกลิบาโจมตีธรรมดามาหนึ่งทีอย่างไงต่อครับไล่โจมตีจากโจมตีสุดบ้าคลั่งจากราชาทะเลสามสิบเอ็ดล้าน damage โดนเน้นๆโกลิบา ultimate skill ครับคืนกัดก่อนปิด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 ไปโอ้โหยี่สิบล้าน damage ถือว่าแรงที่สุดนะฮะตั้งแต่ที่เราใช้อาวุธสามดาวมาเลยก็ว่าได้โจมตีธรรมดาจากหมาเฝ้าบ้านแมนไปราชานรกกัดก่อนเปิดไปอย่างนี้หนึ่ง damage แต่เรายังเป็นต่ออยู่นะครับผมโอ้โห เสียเปรียบมากๆครับสี่ต่อหกแล้วครับลำดับแสงที่เป็น skill จากแฟดเปิดมาสี่ล้านหนึ่งแสนอย่างไรต่อจังหวะดีระเบิดสวนกันไปเรียบร้อยครับสะท้อน damage ไปนะฮะจากตัวละครอย่างโกลิบาและขวานยักษ์สังหารเปิดตามเข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้ยฝั่งเราไม่น่ารอดนะดูฝั่งนี้แต่ว่าเราชนะ เฉยนะครับผมแต่ดูทรงยังไงก็ไม่น่ารอดขวานยักษ์สังหารที่เป็น skill เปิดไปสี่สิบล้าน damage หายไปหนึ่งตัวราชาต่อยตามต่ออีกหนึ่งครั้งโอ้โหมาขัดขวางจังหวะได้ครับพอดีพอดีโกลิบายครับคืนกัดก่อนปิดปิดปิดไปอีกทีสิบหกล้าน damage ครับห้า target ตามต่อเนื่องครับโอ้ยฟื้นคืนชีพกลับมาเป็นหกต่อหกแล้วครับลำดับแสงที่เป็น skill จากแฟดฝั่งเราซัดเข้าไปสี่ล้านห้าแสน damage และหายไปอีกหนึ่งตัวสำหรับม้าเหล็กเรนเจอร์ของคุณเบบี้ ultimate skill จากตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนเข้าไปห้าสิบเอ็ดล้าน damage เด้งกระโดดนะเลือดเหลือน้อยแต่ ulti เข้าไปห้าสิบล้านถือว่าแรงจัดๆครับหมาเหล็กจู่โจมเข้าไปหกล้านเจ็ดแสน damage ลด damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอีกฝ่ายระเบิดหายไปหนึ่งตัวโกลิบาสวนกลับคืนมาไม่มีลูกไฟใช้แล้วก็ไม่ได้พึ่งอะไรนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของตัวละครอย่างราชาทะเลไม่สามารถทำงานเนื่องจากติดพิการของหมาเฝ้าบ้านแมนโจมตีธรรมดาจากฟีนิกซ์แมนซัดเข้าไปโกลิบาสควันฟันฟันสวนกลับคืนมาจากปากกระบองเพชรและก็ยัดเติมไปอีกหนึ่งที่จากราชาทะเลหลบหลีกปลอดภัยของแฟดทำงานโกลิบาสครับคืนกัดก่อนปิดปิดปิดเข้าไปห้า target สิบหกล้าน damage หายไปอีกหนึ่งตัวเป็นหกต่อสี่แล้วครับจังหวะนี้ฝั่งเราเริ่มกลับมาดูท่าทีท่าเขานะฮะที่จะชนะแล้วโจมตีเข้าไปหนึ่งครั้งครับจากตัวละครราชาทะเลราชาทะเลต่อยซับอ่ะหืมลงไปกินในน้ำฮะไม่ใช่ฮะลงไปต่อยในน้ำอันนั้นลงไปกินในน้ำน่าจะเป็นตัวอย่างอื่นแทนหลับดาบแสงแฟดเปิดมาสี่ล้านสองแสน damage ต่อเนื่องกันไปครับในการนี้สะท้อน damage เข้าไปหกล้านหกโอ้โหราชาทะเลต่อยหลบหลีกปลอดภัยจากแฟดยังทำงานอยู่โกลิบาต่อเนื่องอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งล้าน damage เน้นๆแล้วก็ติดกัดก่อนสี่ตัวเมลชากาศขวานยักษ์สังหารที่เป็น skill เข้ามาสามสิบเอ็ดล้าน damage ฝั่งเราหายไปอีกหนึ่งแล้วโอ้โหเหลือแค่สามตัวอีกฝ่ายเป็นหกตัวกลับมาพลิกสถานการณ์ได้อีกหนึ่งครั้งมาครับลำดาบแสงเข้าไปสามล้านเก้าแสนแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนของเราก็เต็มตัวเต็ม skill เปิดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างราชาทะเลเด้งกระโดดเข้าไปห้าสิบเจ็ดล้าน damage ต่อเนื่องกันไปอีกฝ่ายหายไปเหลือเป็นสี่ต่อสามครับแถวหน้าหายไปเลยฮะถูกละลายไปจากพิษและเหลือเพียงแค่ตัวสุดท้ายอย่างเมลชากาและขวานยักษ์สังหารฝั่งเราเข้าไป สามแสนเก้า ฟีนิกไม่ได้ ultimate skill ครับยังไม่ได้ฟื้นคืนชีพมาเล็กจู่โจม ultimate skill เปิดไปก่อนราชาทะเลต่อยเข้าไปใส่โกลีบาเอ้ยไม่ใช่ฮะตัวละครอย่างเมลชากาและปิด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 ฉากไปหรือเปล่าในครั้งนี้ขึ้นกัดก่อนและเรียบร้อยครับท่านผู้ชมฝั่งเราชนะไปขึ้นมาสิบสองอันดับโอ้ยตอนแรกนะพลิกไปพลิกมาครับจากสามตัวสองตัวนะครับขึ้นมาเป็นสี่ต่อหกนู่นนี่นั่นนะครับตัวละครอย่างโกลิบาสเป็นตัวที่เปลี่ยนเกมมากๆนะครับขึ้นกัดก่อนนะจาก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ damage แรงจะจัดใครถ้าไม่เอานะอาวุธสามดาวถือว่าพลาดมากๆถึงแม้นะครับว่าตัวละครตัวนี้นะจะอยู่ได้ไม่นานก็ตามนั่นเองครับผม